พลังเข้มข้นกำจัดคราบมันเยี่ยมไลปอนเอฟและไลปอนชามะนาว
ประจำเดือนมาไม่ปกติใช้ยาว่านชักมดลูกจอมใจ
ปัญหาอาการคันจากกลากเกลื้อนน้ำกัดเท้าคันในร่มผ้าทาด้วยซีมาครีม สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยครับผม
ขอต้อนรับทุกผู้ชมเข้าสู่รายการมาสเตอร์คีคู่หูคู่เพลง Special
บัสกีคู่หูคู่เพลง special นี่ครับผมครับผม
ป๋าครับ ป๋าคิดว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันมีเสน่ห์อยู่ตรงไหนครับ
คือคนถ้าฟังเพลงลูกทุ่งแล้วมันเหมือนกับว่า ได้เห็นของวิถีชีวิตของคนพื้นบ้านอะไรเงี้ย
เห็นเลยทันทีแล้วก็เพลงยุคไหน เป็นยังไงเศรษฐกิจอะไรจะเป็นยังไง
ตื่นเถิดสามวัยดวงใจของพี่ รุ่งสางสว่างแล้วนี่เห็นไหมตื่นเถิดดวงใจกลับ
เดี๋ยวเพลงอย่างนี้ตื่นเหรอครับผมว่าผมจะยิ่งหลับ ถ้ามันตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงเนี่ยมันตื่นครับ
ง่วงง่วง อันนั้นมันยุคของคุณครับผมแต่ว่าถ้ายุคของผมตื่นเถิดสมัยดวงใจของพี่
ครับผม เพราะว่ามันยิ่งง่วงนะครับ
แล้วถ้ายุคคุณล่ะครับ
ยุคผมตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง
ตื่นเถิด สมัย มันเป็นยุคของผมจะให้ผมกลับไปเป็นยุคคุณได้ไงอ่ะ
อ๋อเหรอ โอเคแต่เสน่ห์ของลูกทุ่งจริงๆเนี่ยผมว่าลูกคอนี่อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกับคนอื่นเขาลูกคอ
สำคัญมาก สายันไง
นอกจากลูกคอแล้วเรื่องของการใช้เสียงสูงๆนี่ก็
ครับผม ก็ต้อง
ต้องมีด้วย
ไม่ใช่ว่าสูงแล้ว ไม่มีนะฮะสูงด้วยแล้วก็ต้องมีลูกคอด้วยฮะ
สูงแล้วยังมีลูกคอด้วย ยกตัวอย่างเช่นเรารักกัน
นั่น
อยู่ด้วยกันสองคน
เดี๋ยวมันต้องช่วย
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน ก็ได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ใช่ใช่ใช่
เรามาเล่นเกมทดสอบลูกคอกันเลยดีไหม
คุณโน่จะมาประชันกับผม
ผมกระดกนิ้วแล้วป๋าต้องทำเสียงสั่นทันทีถ้าผมหยุดก็คือต้องเสียงต้องนิ่ง
อ๋อ ให้ผมลองตามนิ้วคุณเนี่ยนะ
ตามนิ้ว
จากอีสานบ้านมามาอยู่กรุงแม่จากบ้านทุ่งลุยรา ตามกำเนิดบ้านนามาอยู่กับควายมาจับจอง ว้าย มันกระดกนิ้วเร็วเกินไปอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
เนี่ยคือต้องบอกว่านักร้องจะมีเสน่ห์หรือไม่มีเสน่ห์เนี่ยลูกคอนี่ก็เป็นมีส่วนสำคัญนะฮะที่ทำให้นักร้อง
ใช่แล้วครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูน้องๆดีกว่าว่าเขาฝึกลูกคอยังไงดีไหม
ครับผม ดีครับไปปรึกษา
พบกับผู้แข่งขันของเราทั้งหมดเลยครับ
เป็นลูกสาวกำนัน อย่านึกว่าฉัน ง่ายๆ
ขอต้อนรับนักแสดงจากละครเรื่องลูกสาวกำนันกันเลยนะครับน้องน้ำฝนพัชรินทร์และน้องตุ้ยเกียรติกมล
ลูกสาวกำนัน ครับ ครับผม
ตามมาด้วยน้องจินนี่ธนิดาและน้องท๊อปณัฐนันท์
จ้า
ถามลูกคอสองคนเนี่ยฝ่ายผู้ชายเนี่ยเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ต้องรู้เรื่องลูกคออยู่แล้ว
ตอนฝึกลูกคอฝึกยังไง
เวลาฝึกครับ
ฮะ
ตอนเริ่มต้นก็จะเป็นใช้แบบ
ฝึกยังไง ของขาสั่นเลย
สั่นขาแบบถ้าพี่จะไปขอ พี่จะว่าอะไร
โอ้
แล้วท๊อปอ่ะ
มันเป็นเบื้องต้นนะฮะ
ผมก็ง่ายๆคนจนอย่างพี่ ไม่มีเงินเป็นอำนาจมันไม่ใช่ลูกคอเนี่ย
เนี่ยป๋าดึงให้แล้วกัน ร้องเลยร้องเลย
คนจนอย่างพี่
ตบความซวยมาพอ
เอาได้ไหน
ไม่มีเงินเป็นอำนาจ
โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยน้อง
ฮะ
หูนี่มองทะลุครั้งนี้ได้อะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาฝึกกันเลยดีกว่า
ทำไม
ปูไข่ไก่หลงช่างเถอะคน
งามขอปล่อยตามวาสนา
ที่ไม่มีปริญญาควันตามองหน้าทำเมิน นะ
ลืมได้
ได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญพี่จน
คนไร้เงิน
เดินย่ำตอกน้องบอกว่าโต
เอาละ
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสนุกกันนะครับกับน้องๆจากทีมละครนะครับลูกสาวกำนันกันจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวกับมาสเตอร์คีย์คู่หูคู่เพลง
ครับ
special